ร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า นี่เลย Zero Top Up สะดวกง่าย รวดเร็ว โดยที่ร้านนี้ก็เปิดออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม มีเกมให้เลือกเติมก็ค่อนข้างจะเยอะนะ โปรโมชั่นก็สุดคุ้มเลยนะครับผม คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์นะครับผม zero top up dot com นะ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมว่ากลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ R9U ในวันนี้เราก็มาแจม stream ของพี่กิตงายนะครับ โดยที่เราก็เล่นเป็นตำแหน่งของทางด้าน offlane นะ มาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้โชว์ตึงไหมนะ เกมนี้ก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ โดยที่ฝั่งตรงข้ามก็มีอเลเตอร์ด้วยนะ ส่วนเราก็ชนเลนไปทางด้านของฟลอเรนติโนนะครับ ใน rank ประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะสู้ยากนะ เพราะว่าต่างคนต่างมีชั้นมีเชิงกันนะครับผม โดยที่อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีก็คือเราจะต้องเก็บ stack สีฟ้าก่อนเข้าเลนนะครับ เราก็มายืนแอบในพุ่มก่อนนะ อย่าเพิ่งทำอะไร โดยที่ wave แรกเราก็พยายามสังเกตเลนกลางไว้ก่อนนะครับ ว่าฝั่งตรงข้ามเขาเอียงไปทางไหนนะ เหมือนว่าเขาจะเอียงไปทางด้านบนนะครับ โดยที่จะไปหาพี่กิตงายเราหรือเปล่านะ ส่วนเราก็ถ้าแน่ใจแล้วว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ลงมา เราก็ทำการเคลียร์ creep ไปก่อนเลยนะครับ พยายามอย่าไปโดนเปิดก่อนนะ อย่างนี้ก็ไม่เชิงว่าโดนเปิดสักเท่าไหร่ เราได้เปิดเขานะ เพราะว่าเรามีพลังแฝง Curse of Death เนี่ยทำให้ช่วง trade ช่วงเวลแรกเนี่ยเราค่อนข้างจะได้เปรียบนะ ถ้าเราเคลียร์ creep ได้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ตีนกไปเลยครับผม ระวังโดนลาดนะครับ จังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บอุ้ย อื้อหือ เขาปาดอกลาดนกเรา แค้นเลย จังหวะนี้ บอกเลยว่าเกมนี้ยังกรอบแน่นอน ก็นั่นแหละครับ เป็นการประมาทของผมเองนะ ทำให้ผมโดนลาดนกไปก็คือผมไม่ได้เก็บ stack ไว้รอลาดตอนที่ว่าเลือด นกเขาเหลือประมาณแปดร้อยนะครับ เราประมาทด้วยแหละ จังหวะนี้เลนกลางเขาก็ได้หายไปแล้วนะ เราก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับ ก็พยายามระวังไว้ก่อน แต่เหมือนว่าเพื่อนเราจะมาเติมกันเยอะนะครับ เห็นไหม มอง minimap ไว้นะครับ ก็พยายามล่อ skill ให้เพื่อนนะ จังหวะนี้มากันขนาดนี้ไม่ได้ก็เกินไปแล้วล่ะ เรียบร้อยครับผม first blood เป็นทางด้านของเรานะ เราเก็บ first blood ฟลอเรนติโนไปได้นะครับ โดยที่เพื่อนเราก็ช่วย ทางด้านของทำซีซีจังหวะให้เราเก็บได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็รีกลับบ้านก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มังกรใกล้จะเกิดแล้วนะครับ สังเกตที่ minimap นะครับ มังกรอีก สิบสาม วิเกิดนะ แล้วก็มาเติมก่อนก็ได้นะครับ ไปลุยเลยดีกว่า จังหวะนี้ อุ๊ย ไม่รอดพี่กิต พี่กิตโดนซูมนะ ถ้าจังหวะเมื่อกี้พี่กิตเขาหลบ snipe ของเอลซูได้เขาก็รอดนะครับ แต่ว่าเอลซูเขายิงแม่นไง เอาล่ะ ได้ fight อยู่นะ เฮ้ย โดน ulti สวยนะเนี่ย แต่ฟอริโนเวลสี่ อ้าว แต่ฟอริโน เรียบร้อยไหม ไม่ว่ะ ยังเล่นไม่ได้ เวลสี่ละ อิโนคามิคังุระ เรียบร้อยครับ เก็บฟอริโนไปได้นะ แล้วเราก็โดนดูดไป ตายไหมเนี่ย ไม่ตายนะ รอดอยู่ แต่ตามไม่ถึงนะ skill เราหมดก่อน ก็ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ประมาทดีกว่านะ พอเรากลับบ้านไป reset แล้วก็กลับเข้าเลนนะครับผม พยายามจะปล่อย creep ให้เสียฟรีนะ อ่า ได้เวลาล้างแค้นแล้ว เออ นี่ไงขอนกคืนแล้วกันนะ คนละตัวไงเพื่อน อย่าโกรธกันเลย และตอนนี้การเงินของเราก็อยู่ที่สองของทีมนะครับ โดยที่สกอร์เราก็ สองศูนย์ศูนย์ นะ สกอร์ก็ค่อนข้างจะดูดีนะ ผมก็ พยายามมาแท็ก มาแท็กเยอะๆนะครับ creep เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ mage เรากำลังตายอยู่นะ แล้วก็มาเคลียร์ให้เพื่อนนะครับผม ก็อย่าปล่อยให้โอกาสในการฟาร์ม creep ของเราเสียเปล่านะ เพราะว่าเล่นหยาน offlane มันเกิดยากกว่าป่านะครับผม ไปลุยเลยดีกว่า จังหวะนี้เลนบนก็ได้เกิดการ fight กันหรือเปล่านะ เห็นยืน อุ้ยมังกรโดนเปิดแล้ว จังหวะนี้เรียบร้อยผมเสียมังกรไปนะ object ค่อนข้างจะเก็บยากนะครับ โดยที่ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นอเลเตอร์นะ กลัวว่าจะโดนจับกันอะไรประมาณนี้ เรียบร้อยครับผมโดนจับไปแล้ว แต่เราเล่นได้ไหม ปุ๊บ flicker ไป เหมือนว่าจะเล่นไม่ได้ว่ะ เราเข้าพลาดนะ โอ้โดนดึงอีก โอ้ โอ้เรียบร้อย นั่นแหละครับ ผมพลาดเองนะ แล้วผมก็ได้กลับเข้าเลนมานะครับผม โดยที่ตอนนี้สกอร์แล้วก็สองหนึ่งศูนย์แล้วนะ วิแต่ฟลอเรนติโน่เขาฟัดลำช่ำมากเลยนะ ปึ๊บหลบดอกไปหนึ่งที ปึ๊บ อิโนคามิคังุระหวดได้ไหม จะตายให้เราไหมเนี่ย ไม่น่าไหวนะตอนนี้ แรงนี้ค่อนข้างจะลำช่ำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ต้องการเงินฉีกจริงๆนะถึงจะแบบว่า solo queue กันตายง่ายๆนะครับผม อ่า หลบได้เว้ย แต่ได้อยู่นะ เพราะว่าเซมเขาปิดอยู่ข้างหลังนะ เขาตัด creep ไปแล้ว เรา creep เข้าก่อน แต่ skill เราหมดแล้วอะ เรียบร้อย ลูกพี่เซม ขิดเองเฉยเลย อ้าวเรา เราขิดเป็นรายที่สองมั้ยเนี่ย โอ้ยใจเย็นฟลอเรนติโน่ ล้ำไม่พักเลยมึง แต่ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้เลนกลางก็โผล่อยู่ที่หนึ่งตัวนะผม เลนบนก็ขิดไปอีกหนึ่งนะ เป็นทางด้านของเอลสุที่ขิดไปนะครับ ตอนนี้ก็ ระวังแค่ทูเลนกับอเลเตอร์นะครับผม เพราะว่าแกรกเขาโผล่ตรงกลางแล้วนะ จังหวะนี้ก็ถอยกันดีกว่านั่นไงอเลสเตอร์เข้ามากันให้นะครับผม ไม่อยากเสียป้อม slow ไปนะ โดยที่เราก็ได้ไปทางด้านของเลนบนด้วยนะ ฉากนี้ก็ได้ไปสองป้อมคุ้มๆเลยนะครับผม การเงินตอนนี้การเงินพี่กิตก็ค่อนข้างจะดีขึ้นเยอะเลยนะ พี่กิตเขาเล่นเขาหาเงินเก่งมากเลยนะครับ ไอดอลผมเลย อย่างชอบ อ่าแล้วเหมือนตรงกลางจะเกิดการ fight กันเกิดขึ้นนะครับ โดยที่เราขอเคลียร์เลนก่อนแล้วเราค่อยไปเติมเพื่อนดีกว่านะ ถ้าเกิดเรารีบไปเติมแล้วแบบไม่ได้ทำวงทำ wave เนี่ย เราอาจจะแบบว่าเสียป้อมและอาจจะแพ้ได้เลยนะผม ก่อนบวกก็เพื่อนๆก็ควรจะทำเลนไว้ก่อนนะ ก็ถ้าเกิดเห็นว่าเพื่อนแยกมาทำเลนก็ไม่ควรจะเล่นกันก่อนนะผม เพราะว่าเพื่อนอาจจะตามมาเติมไม่ทันนะ เอ้ยแต่ว่าข้างบนนั้นไฟกันหนักๆเลย เรียบร้อยผม พี่กิตก็เก็บทางด้านของฟลอเรนติโน่ไปได้นะ โคตรตึง อ่า แล้วก็ได้ป้อม slow มา เฮ้ย เกมก็ค่อนข้างจะนำนะครับผม แต่เหมือนกับว่าข้างบนนั้นจะเสีย fight แล้วนะ เรียบร้อยผม ได้อยู่ เขาจับไปแล้วแน่เลย อืมเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดเขาจับไปแล้วนะ ต้องรอดูว่าเขาจะส่งสัญญาณให้โจมตีหรือว่าอะไรหรือเปล่า เรียบร้อยครับผม ulti โดนจังหวะนี้ป้าบเราโดนจับและก็ตาย ก็เกิดมาอีกครั้งแล้วนะครับผม ตอนนี้สกอร์แล้วก็ สี่ สาม หนึ่ง นะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะขึ้นเป็นดาบครีนะครับผม แต่ผมว่าถ้าเกิดเรามีทอยสักชิ้นก็ดีนะ อาจจะแบบว่า ทำให้เรารอดชีวิตได้นานขึ้นสักนิดนึง เพราะว่า damage เวทเขาค่อนข้างจะหนักนะ เป็นทางด้านของทูเลนแล้วก็อเลเตอร์นะ เหมือนว่าเขาตอนนี้เขาได้ Dark Slayer ไปแล้วนะครับ เขาก็ทำการปล่อยที่เลนล่างนะ ตอนนี้เวลาก็ สิบเอ็ด นาทีครึ่งนะผม ตอนนี้เลนกลางก็โผล่ที่ สอง ตัวคือทางด้านของแคร็กและเอลสูนะ ส่วนเราก็ น่าต้องรีบลงไปนะครับ รีบลงไปช่วยเพื่อนกันนะ เพราะว่าเราดึงฟลอเรนติโนให้ ขึ้นมาที่เลนบนแล้วนะครับ แต่เหมือนว่าเซมเขาอยากจะเล่นว่ะ เอาได้อยู่นะ ถ้าเกิดเอาแล้วเราต้องเก็บฟอร์เรนด้วยเลย ต้องเล่นคนก่อนอะ จะได้เล่นไหมเนี่ย อืม เอ้ยเขาอยู่ล่างกันเยอะ เอาเลยดีกว่านะ เรียบร้อยโดนมังกร stun อย่างนี้ ทุบเลยครับ น่าจะออกแทงโลนะผมทรงนี้ ตายยากจัดเลย เรียบร้อยผมได้ทางด้านของฟลอเรนติโนไปนะ ก็ทำให้เราเกือบขิดเลยทีเดียวเชียว ลามโคตรช่ำ ก็ เอ้ย ทูเรนมาวะ รอดไหมเนี่ยเรา ปึ๊บ หลบไปจังหวะนี้ แต่เขา flick ล็อกว่ะ ก็นั่นแหละครับ เขา flick ล็อกใส่ผมเลย ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่วง สิบสาม นาทีแล้วนะครับผม สอง นาทีก่อน God เกิดนะ God ก็คือ God Slayer นะครับ ก็คือ Dark ตอน สิบห้า นาทีนะ โดยที่ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับผม Dark ตัวนี้ ก็พยายามหยั่งเชิงกันไว้ก่อนนะ อย่าไปเล่นพรวดนะผม เราอาจจะแพ้ได้เลยนะ ถ้าเกิดเราเล่นแบบประมาทเกินไปนะครับ โดยที่สกอร์เราตอนนี้ก็ ห้าสี่หนึ่ง นะครับ ก็ rank ค่อนข้างจะตึงนะ rank ระดับ top ๆของเซิร์ฟนะผมตอนนี้ อืม เรียบร้อยไหมเนี่ยข้างล่างเรา เรียบร้อยผมเซมก็ได้ทำการ เอ้ย เซมก็โดนทางด้านของทูเรนทีมตรงข้ามจัดการไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็พยายามอ่าน map ไปเรื่อยๆนะผม ตรงนี้มี trap พี่กินงายเขาก็พยายามหาเงินอยู่นะครับ ถ้าเกิดเขามีของครบยังไงเขาก็แบกเราได้นะพี่กินงาย ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องทำให้ถึง late game มากที่สุดนะ เพราะตอนนี้เราก็เวลค่อนข้างจะเยอะแล้ว เราโซโล่ใครก็ได้นะผมตอนนี้ แต่ถ้าเกิดมากันเยอะเราก็ไม่ค่อยจะไหวนะ อ่า ตอนนี้ฟลอเรนติโนก็อยู่ตรงนี้ เราอ้อมไปดีกว่านะครับ ตอนนี้เซมก็อีกสิบกว่าวิก็จะเกิดแล้วนะ รอเพื่อนเกิดครบก่อนดีกว่า โดยที่ฝั่งเขาก็มีทางด้านของอาเลเตอร์นะครับ เราจะเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ เราอาจจะตายเองได้ อืม ก็อาเลเตอร์ก็พยายามวาง trap ก่อกวนไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เราแบบทำพื้นที่โซนเคลียร์ creep ยากนะ เรียบร้อยผมเซมเข้าไปจังหวะนี้โดนจับเราก็ต้องเข้าสิครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็เก็บทางด้านของ quad kill ไปได้นะ และจาก fight เมื่อกี้ก็เราไม่สามารถจบได้นะครับผมก็ทำการทำ wave ต่อไปนะ เพราะว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขาเกิดทันนะครับ โดยที่ฝั่งตรงข้ามตอนที่ว่าก่อนเขาจะแพ้ fight เราเนี่ย ป้อมเขาเหลือค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ทำให้เราไม่สามารถจบบ้านเขาได้ทันนะ ได้แค่ barrack แต่ตอนนี้ก็เราต้องคิดแล้วว่าเราจะออกของอะไรต่อไปดี โดยที่เกาะเกิดเราก็ไม่มีนะครับผม ก็ทำ wave ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบเล่นนะ เคลียร์ธงเคลียร์แท็บทำ wave ก่อนดีกว่า ตอนนี้ข่าวสารจาก minimap ก็ทำให้เรารู้นะครับว่าฝั่งตรงข้ามอยู่กลางสองบนหนึ่งล่างหนึ่งนะครับ โดยที่ฝั่งเราก็ต้องรอ mage เกิดก่อนนะ เราค่อยถึงเราถึงจะเข้าไปเล่นได้นะ ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบนะครับผมห้าต่อสี่นะ เฮ้ย แต่แกรกอยู่ทางนี้ โอเคเลย ก็เป็นบนสองกลางสามล่างหนึ่ง เอ้ย บนหนึ่งกลางสามล่างหนึ่งสิ จังหวะนี้อีก สี่สิบวิก็สเลเยอร์ก็จะเกิดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรารีบลงไปโซนดีกว่านะ ถ้าเกิดเราโมชักช้าเนี่ย เราอาจจะแบบว่าเสียก็สเลเยอร์ไปได้นะครับผม ตอนนี้ฟลอเรนติโนก็ได้ทำการขึ้นไปเคลียร์เลนบนนะครับ เขาหวังว่าเราจะกลับไปสักคนนะ เพื่อที่จะแบบว่าการป้อมหรืออะไรนะ แต่ตอนนี้ก็สเลเยอร์ใกล้จะเกิดแล้ว พี่กิตกับเราก็มารอนะครับผม ก็ค่อนข้างจะดีนะ เรามาเล่นฟรีแทนดีกว่านะครับผม ตอนนี้พี่กิตเขาก็ทำการเปลี่ยนใจนะเขาเขามาเล่นกับเราแล้ว หรือเปล่า ตอนนี้เขาเข้าไปที่เลนกลางว่ายังไง แต่ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะดันบ้านต่อนะ เพราะว่าฟลอเรนติโนไม่สามารถดันป้อมได้เร็วขนาดนั้นนะ จังหวะนี้เกิดการ fight เกิดขึ้นแล้ว อืม เราก็เก็บอเลเตอร์ไปได้นะครับผม ทำให้เพื่อนเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะ แต่เหมือนกับว่าจะแพ้ fight หรือว่าจะชนะ fight วะเนี่ย แหม่งๆนะ เอ้ยแต่ล็อกซี่จับสวยจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม แกร็กก็ตายไปนะ จบไม่จบ จบไม่จบ คีปดันป้อมบนแตกไป อืม ตอนนี้ก็หลังจาก fight เมื่อกี้เราก็ได้เกิดมาใหม่อีกรอบนะครับผม แต่ตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนจะเปิด fight กันแล้วนะ เปิด fight กันเร็วมาก เราก็ได้ออกมาทางด้านของล็อกชิลมานะผมเพื่อรับบาทาให้เพื่อนนะ เผื่อเพื่อนโดนเราก็แบบเข้าไปช่วยเพื่อนรับได้นะครับผม เอลสูก็ค่อนข้างจะแพ้ล็อกชิลนะ เอาละปิดหลังแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม ฝั่งตรงข้ามได้ตายไปแล้วสามตัวนะ ไม่ได้เล่นเลย fight สุดท้าย ก็เคลียร์กลางและจบเกมได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ God Slayer มาด้วยนะ โคตรคุ้มบอกเลยจังหวะนี้ โดยที่เมื่อกี้ผมก็พยายามจะหาพวกเอลสูหรืออะไรนะ แต่ว่าหาไม่เจอเหมือนว่าเขาจะแบบกลับบ้านไปก่อนนะครับผม ผมจะไม่เข้าก่อนแล้วนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมเข้าไปแล้วแบบเข้าเป็นนัว เข้าเป็นนัวอยู่คนเดียวเลย จังหวะนี้เรียบร้อยผมเราก็เก็บทางด้านของเอลสูไปได้นะ เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน แล้วก็มีอีกเรื่องนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูคลิปเต็มๆเนี่ย สามารถไปย้อนดู stream ย้อนหลังของพี่กิตงายได้นะครับผม โดยที่จะเป็น stream ย้อนหลังของพี่กิตงายนะครับ ในเพจของพี่เขานะ ก็ประมาณวันที่สามนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย